มาเก็บบักพริกซอยนะพี่น้อง ฮ้อนฮ้อน พุ้น เบิ่งบักพริกเด้อ เบิ่งต้นบักพริกเด้อ เอ้ย ข้อยก็บ่เคยเห็น สูงพุ้นน่ะ ข้อยก็สูง 166 แล้ว ต้นนี้มันสิบ่ 2 เมตรพุ้นติพี่น้อง เบิ่งนี่ เบิ่งหน่วยเขาเด้อบาด เบิ่งหน่วยเขาเห็นบ่ ดูลูกของเขาเด้อ ต้นอื่นเรียบร้อยหมดแล้ว เหลือแต่ต้นนี้ต้นเดียว มันอยู่ชายคาซะแล้ว สงสัยเขาสิพุ่งสปีดให้มันท่วมชายคาเนาะเพื่อน กินบ่ทันเลยจ้ะ จังหวัดระนองบ้านแม่นันนี่ก็ฝนตกดีหลาย บัดนี้ก็เก็บไปก็บ่มีแดดตาก แต่ว่ามื้อนี้มีแดดอยู่ดอก แต่ว่าแม่นันสิแนะนำเพื่อนๆ เนาะ ถ้าผู้ใดเก็บบักพริกไป ถ้าเฮาบ่เอาไปทำพันธุ์นะจ๊ะ เฮาสิเก็บไปตากแดด เอาแต่หน่วยแดงๆ ซี้แม่นบ่ ถ้าเฮาเก็บหน่วยจั่งซี้ไปนำเนาะ ลูกแบบนี้ไปแบบนี้มันสิบ่แดงเนาะ ถ้าลูกจั่งซี้แดง บัดนี้เอาไปเฮ็ดจั่งใด เอาไปตากแดด อยากให้มันแห้งเร็วเนาะ ถ้าแดดจั่งซี้บ่เกินสามแดดเนาะเพื่อนๆ เนาะ ไม่เกินสามแดด ถ้าแดดเปรี้ยงๆ แบบนี้เนาะ เอาไปตั้งน้ำร้อนให้มันเดือดก่อนเนาะจ้ะ แล้วก็ใส่เกลือนิดนึง แล้วน้ำมันพืชนิดนึงเนาะเพื่อนๆ แล้วก็เอาบักพริกเฮาลงไปต้มจักประมาณ 3 นาทีก็ได้เนาะจ้ะ เอาไปลวก เอาไปต้มนั่นแหละ แล้วบัดนี้ก็เอามาผึ่งน้ำมันสะเด็ด แล้วก็เอาไปตากจ้ะเพื่อนๆ แห้งเร็ว แล้วก็บักพริกก็สิมันวาว น่ากินเนาะจ้ะ ถ้าเฮาไปตากธรรมดามันก็ตากได้อยู่ แต่ว่ามันจะแห้งช้ากว่าที่เราเอาไปลวกแบบนั้นเนาะ แห้งเร็วกว่ากันเนาะจ้ะ เคยลองเฮ็ดเบิ่งแล้ว แล้วก็ประสบผลสำเร็จด้วย ก็เลยเอามาแนะนำแบ่งปันเพื่อนๆ เนาะ เผื่อว่าท่านใดไม่เคยทำ เมื่อก่อนแม่นันก็ไม่เคยทำเด้ แต่ว่าก็มีเพื่อนๆ แบ่งปันมาอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ก็ความรู้ที่ได้มาต่างๆ ก็ได้มาจากเพื่อนๆ นั่นแหละ ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ คือเข้ามาเฮ็ดงานจุดนี้คือกันล่ะ ไปดูคลิป ดูละคร ดูหนัง ดูหยังให้เพื่อนๆ ก็ไปเห็นเพิ่นก็แนะนำมาโน่นนี่นั่น เฮาก็จำเอาเนาะจ้ะ ต่างคนต่างลองผิดลองถูกกันทุกคนแหละเนาะ บ่มีผู้ใดเก่งมาแต่เกิด ไม่มีใครรู้มาตั้งแต่ตกมาจากท้องพ่อท้องแม่เนาะ ต้องมาศึกษาโลกภายนอกกันทั้งนั้น มาเรียนรู้ด้วยตัวเอง ใครก็ไม่สามารถช่วยเราได้ ทุกสิ่งทุกอย่างเฮาเรียนรู้ด้วยตัวเองเนาะจ้ะ ต้นเดียวนี่ก็สิได้หลายอยู่เด้นี่ ก็สิไปลวกตากคือว่าหั่นล่ะจ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวมื้อนี้ขอตัวทำงานเก็บบักพริกให้มันแล้วก่อนนะจ้ะ งานยังเหลือเยอะเนาะ ถ้าเฮาเข้ามาในสวนโน่นนี่นั่น จุกจิกงานเยอะแยะเนาะจ้ะ เป็นแต่ว่าเฮาบ่เข้ามาสวนมันจั่งสิบ่มีงานทำ นั่งอยู่ซื่อๆ แต่มันเฮ็ดบ่ได้เนาะจ้ะ ตราบใดที่ปากท้องเรายังกินได้อยู่เนี่ย เฮาก็ต้องเฮ็ดงานเนาะ ถึงว่าร่างกายเราจะไม่อำนวย ก็ต้องดิ้นรนสู้ต่อไป คือเฮ็ดงานจุดนี้แหละจ้ะ เป็นกำลังใจให้กันเด้อเพื่อนๆ เด้อ สู้ๆ นะคะ เป็นกำลังใจให้ตัวเองแล้วก็เพื่อนๆ ด้วย เดี๋ยวขอตัวเก็บบักพริกให้มันแล้วก่อนเนาะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยจ้าเด้อ หากเพื่อนๆ เห็นว่าคลิปแม่นันดีมีประโยชน์ก็ฝากเพื่อนๆ กดใจ กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้ด้วยเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย ทำงานต่อก่อน